สวัสดีครับ นี้พามาดูสวน กำมะลาไสยครับผม กำมะลาไสยบ้านบ่อครับผมสวนจ่าทูล เจาะบาดาลใหม่นะครับ บาดาลชั้นผิวดินนะครับ ไปซื้อ ไอ้ปั๊มโยกมานะครับปั๊มไอ้ โยกบาดาลมา อยากใช้โซล่าเซลล์ ก็เลยลองทดลองฮะทดลองโดยการนำ ปั๊มชักนะครับ มา test ดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะทำฐานนี้แน่หนา ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้แหละครับแผงเดียวนะฮะ บาดาลนี้บาดาลชั้นผิวดินลึกสิบ สิบสองเมตรนะครับผม เป็นแนวทางสำหรับ คนงบน้อยนะครับ เจาะบาดาลก็สามค่าแรงสามพันห้าครับผมอุปกรณ์ช่างต่างหาก อุปกรณ์ซื้อเองครับ น้ำนี่ไม่ขาดนะฮะน้ำเยอะนะฮะน้ำน้ำกำมะลาไสยสิบสองเมตร น้ำใสไหมครับลองดูครับ ก็พอได้นะครับ ยิ่งใช้ไปนานก็ยิ่งใสครับ ครับเป็นแนวทางสำหรับผู้งบน้อยครับ